Hello students สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล สาม ทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูน้ำจะพามาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ ที่ครูน้ำให้เด็กๆทุกคนทำไปเมื่อวันอังคารนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ เพื่อให้นักเรียนทุกๆคนเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนมาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดอันนี้นะคะก็คือครูได้กำหนดคำศัพท์ให้เด็กๆไปทั้งหมด สิบสอง คำนะคะ โดยให้เด็กๆเนี่ยกากบาททับคำศัพท์ที่ใช้อะนะคะ และวงกลมล้อมรอบคำศัพท์ที่ใช้ an นะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่ครูกำหนดให้เด็กๆไปนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง คำ ก็คือคำว่า bird axe chair owl pencil umbrella fox pot ring ear glass ant นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ตรวจสอบไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า bird bird นะคะ แปลว่านกนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว B ซึ่งตัว B เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัว B จะใช้ a นะคะ สำหรับคำว่า bird นะคะ ให้นักเรียนกากบาทไปได้เลยนะคะ ก็จะได้ว่า a bird นกหนึ่งตัวนะคะ คำที่สองนะคะ ก็คือคำว่า axe แปลว่าขวานนะคะ ซึ่งคำว่า axe นี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วยสระภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ an นะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบคำว่า axe ได้เลยนะคะ ก็จะได้ว่า an axe แปลว่า ขวานหนึ่งด้ามนะคะ ต่อไปคำที่สาม คำว่า chair แปลว่าเก้าอี้นะคะ chair ขึ้นต้นด้วยตัว C ซึ่งตัว C เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ จะต้องใช้ a นะคะ ให้เด็กๆกากบาททับคำศัพท์ไปได้เลยค่ะ ก็จะได้ว่า a chair แปลว่าเก้าอี้หนึ่งตัวนะคะ ต่อไปคำที่สี่คือคำว่า owl แปลว่านกเค้าแมวนะคะสำหรับคำนี้จะขึ้นต้นด้วยตัว O ซึ่งเป็นสระภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะใช้ an นะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบคำศัพท์ได้เลยค่ะ ก็จะได้ว่า an owl แปลว่า นกเค้าแมวหนึ่งตัวนะคะคำต่อไปนะคะก็คือคำว่า pencil แปลว่าดินสอนะคะ ก็คือคำว่า pencil นี้จะขึ้นต้นด้วยตัว P ซึ่งตัว P เป็นพยัญชนะนะคะ ก็จะใช้ a นะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยกากบาททับคำศัพท์ไปได้เลยนะคะ ก็จะได้ว่า a pencil แปลว่า ดินสอหนึ่งแท่งนะคะคำต่อไปคือคำว่า umbrella แปลว่าร่มนะคะ umbrella ขึ้นต้นด้วยตัว U ตัว U เป็นสระภาษาอังกฤษนะคะ ให้ใช้ an นะคะ นักเรียนวงกลมไปได้เลยค่ะ ก็จะได้ว่า an umbrella แปลว่า ร่มหนึ่งคันนะคะคำต่อไปคำว่า fox แปลว่าสุนัขจิ้งจอกนะคะ fox ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ก็ควรจะใช้ a นะคะ ให้นักเรียนกากบาททับไปได้เลยค่ะ ก็จะได้ว่า a fox สุนัขจิ้งจอกหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปคือคำว่า pot นะคะ แปลว่าหม้อนะคะ หม้อหนึ่งใบ ใช้อะไรนะคะ ก็คือจะใช้ a นะคะ เพราะว่า pot ขึ้นต้นด้วยตัว P ตัว P เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะใช้ a นะคะ ให้เด็กๆกากบาททับคำศัพท์ไปได้เลยนะคะ ก็จะได้ว่า a pot นะคะ แปลว่า หม้อหนึ่งใบนะคะต่อไปคำว่า ring ring แปลว่าแหวนนะคะ ring ขึ้นต้นด้วยตัว R ซึ่งเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะใช้ a นะคะ ก็คือจะได้ว่า a ring แปลว่าแหวนหนึ่งวงนะคะ ให้เด็กๆกากบาททับไปได้เลยค่ะ ต่อไปคำว่า ear ear แปลว่าใบหูนะคะ ซึ่งคำนี้จะขึ้นต้นด้วยตัว e ซึ่งตัว e เป็นอะไรคะ เป็นสระภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำนี้จะใช้ an นะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบคำศัพท์ได้เลยค่ะ ก็จะได้ว่า an ear แปลว่าใบหูหนึ่งข้างนะคะ คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า glass นะคะ แปลว่าแก้วนะคะ glass นะคะจะขึ้นต้นด้วยตัว G ซึ่งตัว G เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ เราจะใช้ a นะคะ ก็คือจะได้ว่า a glass แปลว่าแก้วหนึ่งใบนะคะ ให้เด็กๆกากบาททับคำศัพท์คำนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคำสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำว่า ant นะคะ ซึ่งแปลว่ามด ant ขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ ตัว A เป็นสระภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะใช้ an นะคะ ก็คือ an ant นะคะ แปลว่ามดหนึ่งตัวนะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยวงกลมล้อมรอบคำศัพท์นี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าใช้ an นะคะ ยังไงบ้างคะเด็กๆ
ยังไงบ้างคะเด็กๆ
ครูน้ำเฉลยแบบฝึกหัดให้เด็กๆดูแล้ว เด็กๆมีความเข้าใจมากขึ้นไหมคะ ถ้ามีความเข้าใจมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไปเริ่มเรื่องใหม่กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ